อืม คัก
กราบสบายดีทุกคนเนาะนี่ก็พบกับสอง Jaem chennel อีกเช่นเก่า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 เช่นเคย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 อีกแล้ว นี่เฮา สิมากินส้มลักแลเนาะ บ้านไฟบ้านผู้ใดเอิ้นแนวเลอก็บ่ฮู้นำเนาะแต่ว่าบ้านเฮา ไทยสำเหนือเฮาเป็นแนวเลอก็ไป กินนำ เฮาไหลเนาะ ตอนนี้เฮากำลังเดินทางซอกหา นี่ แนวเลยก็อย่าลืมเขาติดตามเฮอ Jaem chennel เลยเนาะคลิปสารพัดเนาะ เอา ไป สอบกัน
อ๋อตอนนี้เราก็ถือว่าซอกมาเรียบร้อยแล้วนี่สมรักแล หน้าตามันก็จิประมาณนี้แหละ มันบ่มีสมแตงเจียนประกอบสะตืมแต่คือสิคักกว่านี้เนาะ สมลมเด้อสมแตงเจียนเด้อ เฮาเอิ้นว่าสมลมแต่ว่า เขาว่าแนวนึงว่าคัดกับสมแตงเจียน นี่ เอาไปกินเบิ่งลองมือ เป็นแนวเลย คักบ่ กะปิ กะปิก็มีแต่ว่าเฮาเสื้อเจ้าคุย จังคัก เอาลองเบิ่ง งับจัก คำเบิ่ง อืม กะปิเสื้อนำ อืม คัก ช่วงโควิดเฮ็ดแนวเลยอะไรเนาะมีแต่กินสมกับกินสมเนาะ ไปบนเลิกก็ยานติด มีแต่มากินสมอยู่ปูอยู่ป่านี่แหละง่าย อืมยานติดโควิด เป็นแนวเลยก็ ช่วย หัวไม้หัวมือเนาะ อนุรักษ์รักษา เพื่อบ่ให้มันแพร่ลามโควิด กินชมนี่ มาเด้อ อืม คักเลยพี่น้องเอ้ย มันจะมีสัตว์และแมลงเนาะคอยรบกวน มาเด้อมาเด้อ กินแนวนี้มันจังคัก กินเมี่ยงดีมันบ่คักเลย อืม คือบ้านแล้วเนาะ ผู้ใดไทยบ้านใดก็จะกินจีนแฮก็มาเกี่ยวข้าวสวยแด้ เฮาสิขาสู้หรอกขาน้ำแจ้อีก ขาเป็ดขาไก่สู้อีก ที่สำคัญมาเกี่ยวข้าวหน้าสวยแล้ว ใครสนใจก็อินบ็อกซ์มา บ่มีแต่สร้างเนาะสิขาสู้ แต่ว่ามาเกี่ยวข้าวหน้าสวยเราเป็นเกี่ยวแล้วนั่นน่ะ มาเด้อมาเด้อ สมก็กินเข้าไป ปีใส่น้ำ ครับ อืมครับครับ หน้าตามันก็จะประมาณนี้ สมรักแลเนาะ มัน ต้นแก่เจือแก่มามันจะมีมากมี แกนของมัน นั่นก็สามารถกินได้ มันเป็นหน่วยสุกแดง เราก็สามารถกินได้ แต่เดี๋ยวนี้มันบ่มีให้ทุกคนเบิ่งเนาะ มันหักเป็นอีกยามเนาะ มากของมัน เอามาเด้อมาเด้อ ท้ายนี้ก็บ่ขอไลค์ขอให้ทุกคนเขาติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ Jaem Channel เลยเนาะ ขอตัวไปกินส้มก่อน